ฉันนี่
เหี้ย
ป่าบาง
คือกระสอบทราย
ไอ้เหี้ยเขาขึ้นลำนู้นผิดลำเลย
เอาละ
<laughs>
เอาละ
มันเยอะเกินไปอะนะ
เอาแย่งที่กันด้วย
ไม่แต่เสียงอะไรวะ
นั่นน่ะสิ
มีใครโดนลากไปแดกกันบ้าง ไอ้กูดิวะ
กู
เอ้ยอะไรอะผมกดทันนะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วมันก็ทิ้งกู
อ้าว
อ้าว
นะฮะ
ให้พี่ได้ โอเคงั้นกูน่าจะเป็นไร
ไอ
ต้องกด
้
อะไรวะป่ะ
มันว้าไม่ได้นี่
โอ้ย
มันขึ้นเรือนี่
โอ้ยกดผิดด้วยอ้า
ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องลงนี่เพราะว่าเดี๋ยว
โอ้ยโดนลากลงมาเลย
เราต้องไปหมู่บ้านโอ้โหโอ้โห
ช้าๆแล้วกัน
เอ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เพียบเลย
อะไร20,000ออกไป
ตกใจเมื่อกี้ Butcher เห็นลางๆ
โอ้ขับรถต่อ
ไปเดี๋ยว
เหี้ย
ทริปตั๋วเที่ยวเดียวกลับ
กลับบ้านเก่าอะดิ
บ้านเก่า
จะโดนลากลงจากรถแล้วนะ
เออ
พอใช้อาวุธสองมือแล้วรู้สึกโคตรแรงอะตอนแรกใช้ค้อนมือเดียวแม่งเบาที่ไหน
ก็จริงๆแซมบีมันเน้นสองมือ
มันเล่นของหนัก
หาไม่ได้เว้ยเพิ่งหาได้ตะเกีย ไอ้ตรง Slash Tamer ที่คุณให้มาตอนนั้น
เดี๋ยวไปนะ
จากร้านค้ามันก็ไอ้นั่นอ่ะมันเป็นเลเวลมันก็นั่น
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ลงไปเลย
อืม
ลงไปเลย
เอ้า
ฮะ
เออ
เนี่ย
คุณก็จอดสิ
ไม่ได้ขี่รถทำ
ก็ลงไปเลย
เฮ้ย Rider Kick ผมให้กด1
เฮ้ย
2 3 Rider Kick
เฮีย
โอ้ยมึงจะแอคนานทำไมวะ
หนอ
โอ้ ตายเลย เฮียโดนฟิสิกส์เล่นอีกแล้ว
อ๋อเฮ้ยมีคนลื่นนะ
หายอยากต่อยวะ
ฉันโดนฟิสิกส์เล่นอีกแล้วเมื่อกี้โอ้โคตร
อ้าว
นี่อยู่ก็มี
เจ็บเลย
ต่อย
คนลื่นว่ะทุกคน
เอ้ยมันขึ้นอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
หมอก
เป็นบัฟของฟิลลี่ผมอะ
ฟิสิกส์
มันทำให้คุณตีคิ ง่ายขึ้น
ฉันโดนฟิสิกส์ฆ่า
เยี่ยม
โอ้ตีขีดหน้าติดขีดทุกดอก
เยี่ยม เออเนี่ย
ขี้ร้อยไอ้เหี้ย
กี่ร้อยเฮีย ที่เลทที่ดาเมจ
โอเค
เอ๊ะแต่ที่เราส่งอาหารมันไม่ใช่จุดนี้ป่ะผมอยากไปส่งอาหาร
ส่งอาหารต้องกลับไปที่ไอ้พาได
นั่นแหละคงต้องไป
เดี๋ยวไอ้ส่งอันนี้เสร็จเดี๋ยวนั่น อ่ะบูทไป
Oh, fuck yeah! Rock and roll! Woo! <laughs> Okay, here, take it. Take all of it.
ดีเลยเพื่อน
เฮียสู้สู้สู้อย่างมัน
โอ้โห 40,000
โอ้เลเวลอัพ
Awesome, isn't it?
อืม stamina หมดไอ้เหี้ย
แล้วกูมาตรงนี้ทำไม
อาวุธ โอ้มีแลกอันนี้ด้วยไม่คิดโอเคงั้นผมเอา ฟากผมกดผิด
อ้อล่วงไอ้เหี้ยโดนลุม
อ่า เย่ อ่าขาหักไอ้สัตว์ โอ้
หยองรัวๆเลย
ย
ไม่มี med kit แล้ว รัวไม่ได้
อ้าว บัก
โหไหนวะเนี่ย
ผมแค่มาซื้อ med kit เฉยๆกับคนนี้ คนนี้เขาเปิดขาย med kit ละสบาย
ไม่คิดใหญ่หรืออะไร
med kit กลางแต่ดีกว่า med kit ใหญ่อย่างไรก็ใช้รัวๆ
อ้าว
ตรงไหนวะกูจะซื้อมั้ง อ๋อ
โอ้สนับมือ ไม่คิด
อืมสนับมือ
ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อไม่
นี่เขาให้อะไรนะเดี๋ยว
Where's Marcus?
เมาเมาเมา
มาคัสอยู่ไหนเขาไม่อยู่ที่
He's not here.
นี่เขาพูดอะไรเกี่ยวกับพาราไดซ์จะต้องพบกับ
He to get to paradise to meet immune.
คำ The Bread
He was all couldn't wait to try a ritual or something.
นะ อะไร
เขาบอกว่ารอไม่ไหวที่จะทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างกับพวกเขาชิบหายละ
Shit the
แล้วมาคัสเขาจะไปบูชายันนะ โอเคเราจริงๆเอาให้จบถึงไอ้ตรงนั้นแต่ผมจำ
เฮีย
story ได้อยู่ เพราะว่าไอ้หลังจากตรงนี้มันมาคัสไม่ได้จุดไฟเผาค่ายแล้ว
โอ้โหขอสแปมไม่นี่ก่อนสแปม med kit
เพราะว่าเดี๋ยวพี่เจผมจะพาพี่เจไปเจอศึกสุดท้ายของวันนี้
เฮีย
ต่อฮะพรุ่งนี้กูได้เลิกเล่นนะเหี้ยลบเกมแล้วเพราะศึกสุดท้ายแล้ว
เขาจะตายแล้ว
ไม่ใช่เราจะไป
ฉันจะตายแล้วเหรอ
defense ก่อน ไป tower defense อะ
แป๊บนึงขอขายของก่อน
โหมีมอลเลตนี่น่าใช้มากเลย แต่ว่ามันไม่ได้แรงอะนะถึงมันจะเป็นของม่วง
โอ้ med kit ประมาณ27อันน่าจะพอ
เฮีย บ้านะ
787โอ้โห
มีตังค์ตั้ง20,000เอาไปซื้อ med kit มันก็พอๆอยู่แล้ว
ผมมีอยู่29 ต้องถามว่าได้ใช้เองขนาดไหน
โอ้ ยกระโดดลงมาก็เกือบตายเลยเนี่ย
หาได้ใช้แล้ววะ ต้องว่าถามว่าซื้อขนาดนั้นไปทำไมนะครับก็น่าจะไม่ได้ใช้เองอะ
เดี๋ยวเอาไปซ
ผมชอ่บคอมากกว่าเพราะมันมีติด
อมโต๊ะ
bleeding ด้วย
คอนบิดดิ้งอะนะ
คราว
แล้วเรามาต่อคิวเข้าใช้โต๊ะกันทำไมเนี่ย
ต่อคิวใช้โตนะ
รอไปก่อนนะรอไปก่อน
เออเนี่ย ไม่อะ
ผมน่าพรุ่งนี้น่าจะเสร็จ
แต่ถ้าผมใส่ไอ้
ผมแซง
Throwing Knife นี่ปาแล้วมันหายไปแล้ว
ผมแซงคิวไปแล้ว
ไม่มั่นใจอันนี้ไม่มั่นใจเว้นแต่ว่าถ้าคุณเก็บไม่ทันก่อนจบ
อย่าลอง
cutscene
ปาทีเดียว20เล่มอะฮะเก็บทันไหมล่ะ
ก็ถ้า cutscene มาก็จบอะเอาง่ายๆโอเคงั้นก็ไปแล้ว
โอเคเสร็จแล้ว
อาจจะไปที่กลับไปที่พาราไดซ์
โอเคในสุดกูก็ได้มีดติด bleeding มาแล้วนะ
เฮียเขาได้มีติดปีก
มีด มีดพันลวน
พี่เนไปไหนฮะ พี่เนไปไหนฮะ
นี่ฮะ เมื่อกี้เลยขอบไปหน่อยหนึ่งเนี่ย
อุ้ยผมได้ยินเสียงใครอุ๊ฟ
อะไรอุ๊บอุ๊บ
นี่
บ้า
ปากหัว
อ่ะใครจะเอากระป๋องอาหารให้ชิมามันด้า เอาไป
ชิวาว่า
ก็ โอ้8,000 8,000
เยอะ
8,000หมดแล้วเฮียไม่อัพด้วย ที่คอแตกเลยนะ แม่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเข้าวงผมขอไปเช็คไอ้หมัดใหม่ก่อนว่ามีกรงเล็บยัง
ถ้ามัดจะบวย
ไม่อัพแต่ว่าก็แค่เกือบอัพ
ไม่มีอ๋อมีแต่มัน จริงมันไม่มีของม่วงในไอ้หมัด ได้
ไม่
มาเชียสไลเซอร์
คนขายของกูอยู่ไหน ชัด อ่ะ What the fuck
จริงๆผมว่าผมรอเวล39ค่อยซื้อเลย
คนขายของผมหาย <laughs> คนขายโทวิ่งไนท์
ผมขายนี่ ไม่มีใครใช้29แล้ว ใครใช้29กัน โอเค
We're fucked.
เดี๋ยวฟัก ไหนคนขายนั่นน่ะเอา
นั่นน่ะคนขายโทวิ่งไนท์ผมหายไปแล้ว
หายไปเลย
ไปไหนวะ
โดนแดกไปแล้วเปล่า
ไม่เป็นไร
โทวิ่งไนท์ทองไอ้เหี้ย
อาหารหมดค่ายเปล่า ฮะ
อาร์ตบอกอุตส่าห์จะขายของหมดตัวเอาโทวิ่งไนท์ทอง
ซื้อได้ก็ใช้ไม่ได้แค่เวล60
<laughs>
เรียกฟัก
อ้าว
เอาครับมาคาวิลล่า จะนั่นแล้ว
ผมปาโมลทอฟอัดหน้ามาก่อนได้ไหม เขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ
เออ
You're out of your mind, mate. Get a grip.
นายเสียสติไปแล้วเพื่อน
เราไม่ได้เสียสติ เราแค่ทำให้ Paradise DC จะ Paradise เวอร์ไปละ
แล้วเขาซอสมะเขือเทศมาทำไม
เนี่ยอาจจะเป็นซอสพริกก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้าแล้ว
เออ เนี่ย
มาคัสมึงเป็นคนขายนั่นให้กูใช่ไหมมาคัส มึงทำเหี้ย
โอเคครับ Tower Defense นะผีมาแล้ว
ไม่เอาครับไม่ยุ่ง ช่างแม่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
มีอะไรไร้สาระ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ นี่แหละ
เก็บทำไมวะ
เฮ้ยเฮียใครปาโมโนท็อปวะ
เพราะไอคนนี่มันปลามันเปิดตอนเริ่มอะ <chuckles>
แม่งปาใส่ไม่ดูหน้าอินนาพรมเลยเฮีย
โอ้ก็ขึ้นแรงอยู่นะไอ้แต้มเวสเนี่ย
ก็แรงดีนะ
โอ้ยโดนอะไรวะ
เอ้า
โอ้
ไอ้เหี้ยเอาบังคับไม่โดน
ย โอ้ยไฟไหม้ โอ้ย ทำไม cutscene finish มันนานจังวะ
โอ้โหอัปเปอร์คัต ลงไปนั่งเลย อันนี้แค่ wave แรกครับเดี๋ยว wave ยังมี wave ต่อไปครับไม่ต้องห่วง แถม wave ต่อไปนี่จะมี
เว็บที่20
special มานะ
เนี่ย
wave ต่อไปตัว special มา
ไม่นะผมเห็นมันปาแค่ขวดเดียวเหรอไปเผาทุกมุมเลยวะ
เดี๋ยวมีทุกอย่างไง
แปลกๆนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หยอ ไรเดอร์คิก ลงมาแบบตอนนี้มันจบไปแล้ว
ฉันจะตายเหรอ เดี๋ยวฉันจะตายไม่ได้ ฉันจะตายไม่ได้ อืม ข้างหลัง
โอ้ย
โอ้ไอ้อ้วนมาวะ
โอ้ย ผมกันฝั่งนี้ฝั่งเดียวก็แย่พอโอ้ยแม่งผลัก
งั้นผมปาไอ้ throwing ไหนโง่ๆทิ้งเลย
อ๋อลวงว่ะอ้า
กูอีก
ไอ้นี่จิ้มใครก็ได้จิ้มโอ้ขอบคุณอัดนะ
ยัง บอกแล้วฮะเราซื้อมา ไม่ใช้
เออ จึกจึก
เอออย่างน้อยที่มันแรงเพราะมันมี Instant Kill เนี่ย
ใช่
Instant Kill Throwing Knife อ่ะมันดี
ไม่เถียง
อืมอืม โอ้โอ้โอ้รอดไอ้เหี้ยรอดไอ้สัตว์
โอเค เกียเธอมาฝั่งนี้เฮ้ มานี่มา
Butcher ว่ะ
Come on
มันเดินช้าไอ้เหี้ยคุณเข้าไปต่อยมันเปิดมันดิ
เดินช้าหอแล้ว Butcher
เอ้า
เออ
คุณอันตีนี่หว่า
คุณเลย ไม่ได้เอนติฟันธรรมดาเนี่ยแหละแต่แรง
เขามี Instant Kill ด้วย
พอ เออ instant kill อะ
อ๋อ instant kill ดี
อัพเต็มด้วยนะ แต่กูก็จะตายเนี่ยแหละ
อัพเต็มก็ประมาณ 3%
อืมแค่นั้นแหละ
ผมไม่มี skill ulti อืมเรียบร้อยนี่
อุ้ย
เฮ้ยไอหมอนี่ อร่อยเลย
อ้าวปาไม่โดนเลยวะ
โอ้ยเอ้ยเฮีย stamina หมด
โอ้
ตายซะ
โอ้ ท้อ
ไม่ตายเหรอ แกนี่มันอึดจริงๆเลยฉันต้องทำอย่างนี้เลย
โอ้ยเมื่อกี้โดนพี่เจ body block
ปาขวานแล้ว อืม อืมอืม
อ้าว
เอ้า
ปาขวานแล้วไอ้เหี้ยอะ
โอ้ย
ใช่ฮะโดน
อะไร
แล้วทำไมกูโดนยิง
พี่เจบอ
แตกเลยโอ้โ
วะเนี่ย
คือทำอะไรวะเนี่ย
ห
ก็อย่างที่บอกนะฮะโดน body block นะฮะ
อะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่มีใครมาช่วยด้วย
เมื่อกี้โดนระเบิดเว้ย
เออระเบิดไง
มาจากไหนวะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ระเบิดไอ
ไอ้คำว่าไม่ทำอะไรเลยนั่นนะคือการว่าที่คุณทำเว้ย
ของไอ NPC เออ
เมื่อกี้คือขวานติด instant kill นะดอกสุดท้ายไม่งั้นกูร่วง ใช่ ระเบิดมาจากไหนวะ <chuckles>
มันมาจากคนเสื้อส้มๆอะ
นั่นดิ เอ้ย
เฮ้ย
กูว่ากูไปอยู่ <laughs> ไอ้เฮีย NPC มันจะมา body block กูไม่ได้นะ
โอ้ยไอ้เด็ก เหี้ยนี่
ไปอยู่ที่อื่นไป
กูไปอยู่ข้างบนนะไอ้สัส
ไอ้อ้วนมา
โอ้ยผมแชร์อัน
โอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยครับไม่เป็นไรเมื่อกี้กูถือว่ากูอันนี้แล้ว
ไอ้เหี้ย Butcher Butcher โอ้ย
โอ้โหไอ้อ้วน
เมื่อกี้กูแชร์ ulti ไปแล้ว
โอ้โหเกือบตายไอ้เหี้ยเกือบตายโอ้โห
Boomer
Butcher Butcher
ไม่กูโดน1-1 Butcher เกือบตายโอ้ อีสัตว์ใคร
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยกูจะตายเพราะอ้วก
โอ้ย
อันติก็ไม่มี
โอ้ย ไอ้ตัวเติร์กที่มันชาร์จเข้า
อันตี
มันต้องใช้ไอ้นี่ทุกคนถอย
มา
กูอัน
ทุกคนถอย
กู ulti แล้วกู
ทุก
อ่ะถอย
ตายไอ้เหี้ย
คนถอย
ถอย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 แล้วถอยแล้ว
ตาย
เป็นไงบ้างฮะ
อ้าวไม่ตายไอ้เหี้ย
อืมไม่ตายไม่โดนด้วย
ไม่มีใครตายเลยอะ ทั้งผีทั้ง NPC เลย
เอานี่ไป กูตายแล้ว
โอ้ย
โอ้ยแล้วมึงมา body block กูไอ้เหี้ยกูก็ตายเป็นเพื่อนมึงไปเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย
เอามา
กูไม่กูว่าข้างหลังมันมีคนบล็อกกูอีกรอบนึงเลยมีอีกท่อนหนึ่ง
เอาไปไหน
ใครบล็อก
กูอยู่
ก็เมื่อกี้มันกลัวแหละกูจะเข้าไปฟันแม่ง
คนวะ
ตายวะไม่
บางทีกูก็เบื่อ NPC นะ NPC แม่ง
อืม อ่ะไอ้เหี้ยอ่ะให้สุดไป อืม
โอ้ย เออ
อืม
เฮ้ย มีขวานด้วยขวานน้ำเงิน
ต้องบอกที่ตายไม่ได้ตายเพราะผีนะ
อะไรวะนะ เสียงอะไรอะ
เสียงซอ ถ้ายืนในไฟหาพ่ออะ ทำเหี้ยอะไรอะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรเนี่ย
เขาจะเลื่อยเปิดประตูมาช่วยเรา
เฮ้ย
เฮ้ย มาช้าไปสัตว์
เจียนแม่งวิ่งคนแรกเลย
แน่นอน
ไปแล้วเอาแม่ง
แน่นอน
4 คูณ 100ไอ้เหี้ย
4 คูณ 100ดิใครอยู่ก็อยู่
โอเค ตอนนี้เราย้ายฐานแล้วนะก็เราจะย้ายมาที่ตรงนี้แทน
Show me the map. Christ.
ไม่
พระเจ้า นี่เหรอ
Mess.
อ่ะ
Apparently these are the entrances.
นี่คือทางเข้านะ แต่ว่าตรงนี้มันมีน้ำท่วมอยู่
Flooded area.
ใช่ไหม
Right?
อ่า
Yes.
ทางเข้าพวกนี้มันเข้าไม่ได้
I wouldn't necessarily rule them out. They might still be useful. Here's Kessler's place. He might know something about the tunnels. I mean, he did work with Villa.
นี่คือที่ของดรเคสเลอร์เขาอาจจะรู้อะไรบางอย่างกับท่อพวกนี้
Just as crazy.
Kessler's not Villa. He's a real scientist. And if he's still alive, I'm sure he'll help us.
ต้องไปหาเคสเลอร์
I was originally sent here to consult with him. He's been studying the disease for years.
เขาศึกษาเกี่ยวกับเชื้อซอมบี้นี้มาเป็นปีแล้ว
Here knows about the tunnels.
มีเผยแพร่เอกสารไปด้วย
Why exactly didn't you tell us all that before?
Because Villa said he had a map, and I wasn't even sure Kessler was still alive. Look, if you're all too afraid to go, I'll go on my own.
ถ้าถามว่าจบก็คือจบเที่ยงคืนพอดีนะ
If Harlow say he cool, then I say we check him out. I mean, what other choice do we got?
Well, we could stay here and party and enjoy the last little bit of life we got left.
ทำไม ป่าไม่น่ากลัวเลยวะ
Yeah, you do that, Wayne. Me, I'm going with.
All right then. Kessler it is.
Fine. I guess I'll just have to bring the party with.
โอเคอะเดี๋ยวใน part หน้าจะต้องไปหาดรเคสเลอร์นะ เพราะเขาเป็นคนที่รู้ทางเกี่ยวกับทางใต้ดินนะ
นี่ไง Throwing Knife โอ้
เดี๋ยวก่อนนะ
บ้าปะเนี่ย
อ๋อใช่ แต่เดี๋ยว part หน้านอกจากที่เราจะต้องไปตามหาดรเคสเลอร์แล้วต้องไปจัดการกับไอ้มาคัสด้วยนะ
อืม
เราจะมีบัญชีแค้นเราจะไป 4-1 มาคัสวิลล่านะ